จะยังไงคะ
จะลำบากใจไหมครับบอส
ก็ทำไปเรื่อยๆทำไปเรื่อยๆเพราะว่าเราก็จ่ายเงินไปแล้วแล้วเราก็แยกสัญญาชัดเจนว่าสัญญาลิขสิทธิ์กับสัญญา host เป็นคนละตัวกันถ้าสัญญาลิขสิทธิ์ก็เห็นเราทำงานก็ไม่ได้มีปัญหาสัญญา host เนี่ยมันเป็นสัญญาปัญหามันเกิดมาจากเรื่องที่ทุกคนเห็นแล้วกันอย่าไป blame ใครนะฮะ
ต้องอีกมุมนึงอะค่ะคุณก็มองว่ามันก็กระทบกับภาพลักษณ์เมืองไทยด้วยกับปัญหาหลายๆอย่างที่เกิดขึ้นตอนนี้ค่ะมารุมมาตุ้มอะไรเงี้ยพี่ณวัฒน์อยากสื่อสารเรื่องนี้ยังไงบ้างคะกับคนที่แบบรู้สึกว่ามันก็ สร้างผลกระทบกับภาพลักษณ์เมืองไทย
ผมพยายามทำให้ดีที่สุดนะทุกวันนี้คือการลงทุนของผมเอง นะฮะ แล้วก็ไม่ได้มีส่วนอื่นที่เกี่ยวข้องกับไปเอาเงินภาษีมานี้ผมต้องขออนุญาตพูดนิดนึงผมก็ยังภูมิใจว่า มากที่สุดเท่าที่เราทำได้มันก็ไม่ทำให้ใคร ต้องเสียหายได้น้อยหรือได้มาก นะฮะแต่สิ่งที่เป็นห่วงณขณะนี้คือสปอนเซอร์ที่เหลือเนี่ยจะเก็บเงินได้ไหม บริษัทเขาจะพูดเรื่องนี้กับผมเพราะว่าตัวเลขเป็นสิ่งสำคัญสำหรับบริษัทในตลาดหลักทรัพย์ นะฮะเช่นบางคนวางมัดจำ 25% อีก 75% ถ้าไม่มีน้องวิกไป เนี่ยมันจะมีปัญหาอะไรไหมเราคุยกันในจุดนี้เพื่อจะแก้ปัญหาถ้าย้อนเวลากลับไปได้อยากทำไหมก็คงอยากทำสาเหตุที่ผมทำตั้งแต่ครั้งแรกคือผมอยากช่วยคุณแอนผมอยากให้ Miss Universe อยู่กับคนไทย ส่วนหนึ่งถึงแม้มันจะไม่ได้ทั้งหมด ผมก็ไม่อยากให้มันไปไกลขนาดนั้นแต่ผมไม่รู้อนาคตนะครับ ว่าณขณะนี้มันจะไปอยู่ตรงไหนหรือมันจะไปยังไงผมก็ยืนหยัดได้แค่นี้ ถ้า Universe เป็นสมบัติของคนไทยส่วนหนึ่งอย่างที่เราทราบ มันก็เป็นเปรียบเสมือนซอฟต์พาวเวอร์ส่วนหนึ่งที่ทำให้คนไทยนั้นเฉิดฉายได้ในทุกๆกรณี แต่ถ้ามันเป็นยังไงผมก็ไม่ทราบที่ผมคิดคือตั้งใจเป็นเจ้าภาพเพื่อเหตุการณ์เพียงแค่นี้ครับ
อย่างล่าสุดกลุ่มเจ้าหนี้ค่ะเขามีการ แสดงความ ตั้งใจ
อยากให้บอส
ว่าอยากจะเชียร์ให้
เอาจริงๆเอาจริงๆนะครับ
สนับสนุนให้คุณณวัฒน์
เอาจริงๆนะครับ
ค่ะ
ผมเพิ่งเห็นคลิปเมื่อวานนี้ผมก็ตกใจ
ค่ะ
มีการแถลงข่าวเรื่องเจ้าหนี้ที่ตลาดหลักทรัพย์ เหมือนเขาจะทวงคืนสิทธิ์อะไรอย่างเงี้ยแล้วมีนักข่าวไปถามว่าถ้าทวงกลับมาให้มีชื่อผม อันเนี้ยผมว่าตกใจเพราะว่ามัน
ค่ะ
sensitive issue มาก นะครับแล้วเขาก็รู้อยู่ว่า เจ้าหนี้เนี่ย ที่มีสิทธิ์เสียงข้างมากอ่ะเป็นคนไทยและอยู่ที่ไทย ผมว่าก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เขา อาจจะหงุดหงิดก็ได้ แล้วหวยก็มาออกที่ผมทุกครั้งก็ขอวอนนิดนึงว่า เพื่อความสบายใจผมไม่ได้เกี่ยวข้องในกรณี ของ หุ้น Universe หรือหุ้น JKN และผมก็ไม่ได้เป็นคนคนนั้นที่ไปเกี่ยวข้อง ไม่ได้ว่าจะเป็นในฐานะใด ๆ ก็ตาม ผมไม่ได้ปล่อยเงินกู้ ผมไม่ได้เป็นเจ้าหนี้นะครับ เจ้าหนี้ของเขามีตัวตนอยู่แล้วนะครับ อยู่ใน list rehab นะอยู่บนศาลล้มละลายนะครับ อันนั้นเป็นเรื่องของกฎหมายก็ให้เขาดำเนินการกันไป ขอร้องอย่าเอาชื่อผมไปพูดอีก เพราะว่ามันจะไม่ดีหรอกครับ เพราะว่าคนลาติน คนเม็กซิโกเขาก็รักแบรนด์นี้ถูกไหมฮะ ก็เหมือนเราอ่ะ เราก็อยากให้อยู่กับเรา เขาก็อยากให้อยู่กับเขา
เดียวเดียว
พอมีชื่อผมมันก็จะไม่ค่อยปลอดภัยสำหรับผมก็ถือว่าขอแล้วกันนะ อย่าพูดชื่อผมเลย
บอสคะการทำงานต่อจากนี้อีก 25 ปีที่ถึงสัญญาลิขสิทธิ์ 24
24 ที่เหลือ
24
ปี
24 ปีที่เหลือจะยัง
9 ปี
มัน
ไงคะ
จะลำบากใจไหมคะบอส
สัญญา 9ปีเออ
ก็ทำไป
อึดอัดใจไหมคะ
เรื่อยๆครับทำไปเรื่อยๆ เพราะว่าเราก็จ่ายเงินไปแล้ว แล้วเราก็แยกสัญญาชัดเจนว่า สัญญาลิขสิทธิ์กับสัญญา host เป็นคนละตัวกัน
ค่ะ
นะฮะเราก็ถ้าสัญญาลิขสิทธิ์ก็เห็นเราทำงานก็ไม่ได้มีปัญหา สัญญา host เนี่ยมันเป็นสัญญาที่ปัญหามันเกิดมาจากเรื่องที่ทุกคนเห็นแล้วกัน อย่าไป blame ใครนะฮะขอบคุณครับ